เจ้าสีไหนดีไปขัดใจแฟนครับทุกคน ต้องเห็นแล้วแบบ ทำมาได้ไงสีนี้ bye bye สีเดิม เดี๋ยวเจอกันสีใหม่กันนะครับ ว้าว มองตรงนี้เลย มองตรงนี้เลย บอสนัตเตอร์
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับบอสคนเดียวครับเย้ ดีใจให้หน่อยดีใจให้หน่อยเพราะว่าบอสไม่ได้อยู่คนเดียวแบบนี้มานานมากครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นัทไม่อยู่บ้านห้าวันเต็มๆเลยครับทุกคนก็คือห้าวันเนี้ยบอสต้องมีแผนมาแกล้งแฟนหน่อยครับทุกคนเพราะว่าเราห่างหายจากการแกล้งแฟนไปนานมากตั้งแต่ก่อนไปเกาหลีก็คือไปเกาหลีก็คือไม่ค่อยได้แกล้งแฟนเลยคือแบบมันโคตรคิดถึงการแกล้งแฟนเลยครับทุกคนทุกคนจำได้ไหมว่าเราออกรถกันใหม่คือเราออกรถเทสลากันมานะครับคือรถเทสลาคันเนี้ยเป็นลูกรักของนัทเลยทุกคนตั้งแต่วันออกรถมาขับทุกวันนั่งทุกวันโอ้โหคืออะไรจะขนาดนั้นน่ะและวันนี้ที่เราจะมาแกล้งแฟนกันนะครับทุกคนเราจะเอารถคันนี้ไปเปลี่ยนสีใหม่ เย้ เพราะว่าทุกคนดูสีอะสีตอนนี้ สีตอนนี้คือมันเป็นสีดำขับไปไหนมาไหนมันธรรมดามากธรรมดาจนแบบเหมือนรถทั่วไปอ่ะมันไม่มีเอกลักษณ์สำหรับเราอะทุกคนบอกเลยว่าบอสเป็นคนที่ชอบสไตล์แบบเฟี้ยวๆเท่ๆแว้นๆหน่อยเดี๋ยวบอสจะเลือกสีไหนทุกคนตามไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวเราก็ขอไปเลือกที่หน้าร้านด้วยแหละยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พ่อบ้านใจกล้าคนดีด้วยนะครับเพราะว่าครั้งเนี้ยคือบอกเลยว่านัดไม่รู้เลยนะครับการที่จะเอารถสีแบบเนี้ยไปเปลี่ยนอีกสีหนึ่งคือมันท้าทายบอสมาก bye bye สีเดิมเดี๋ยวเจอกันสีใหม่กันนะครับ ไปกันครับ let's go
One hour later.
เดี๋ยวบอสขอเลือกสีก่อนนะครับว่าเจ้าสีไหนดีไปขัดใจแฟนครับทุกคน <laughs> ต้องเป็นสีที่แบบมันต้องเห็นแล้วแบบ ทำมาได้ไงสีนี้ใช่ไหมสีนี้ไหมเข้าไหมเข้ากับรถเราไหม เอ้ยเดี๋ยวขอคิดดูก่อนขอคิด รู้ว่าสีนี้ สีนี้ก็น่ารักนะแบบนัดน่าจะชอบอ่ะใช่ไหมสีแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอ่ะเอ้ยแต่ไม่เอาเราจะขัดใจแฟนไม่เอาตามใจแฟนดิ สีที่เราถูกใจ สีนี้เลยคิดไว้ในหัวเลยว่าต้องสีนี้เท่านั้นเอาสีนี้ทุกคนเดี๋ยวบอกพี่เขาเลย อ๋อ สีประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้นะครับเป็นสีที่เราเลือกมาครับคือสีอะไรนะครับพี่
ครับ มันเป็นสี Diamond Lemon Green ครับ
สี Diamond Diamond Green อ่า
สีแบรนด์ของแบรนด์คาวีครับ
คาวีเห็นเห็นอันนี้ก็สวยแล้วอ่ะถ้าอยู่ในรถยิ่งสวยอ่ะ
อ่าฉ่ำเลยใช่คือคือฟิล์มเนี่ยอ่า เงาเหมือนรถเรารถสีเดิมแล้วเอาไปเคลือบแก้วเงาแบบนั้นเลย
โหขนาดนั้นเลย
ใช่แบบนั้นเลย
ก็ตรงใจอยู่นะเพราะว่าอยากให้แบบเออรถมันดูเงาเหมือนเคลือบแก้วเหมือนเคลือบแก้วหมดเลยครับผม
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับมันก็จะดูดูไม่หลอกตาดูเหมือนไม่ได้แรปมาดูเหมือนเป็นสีจริงๆอะไรประมาณนั้น
อืม โอเคครับเดี๋ยวยังไงมารอดูกันดีกว่าว่าอีกสองวันสีรถสีเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงที่ร้านกันแล้วนะครับพร้อมไปเจอลูกชายกันไหมทุกคน บอกเลยว่าตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นลูกชายเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ว้าว โอ้ my god ให้ดูสีก่อนนี่เป็นไงให้ดูใกล้ๆเลยอันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้กลางคืนแล้วครับทุกคนสีของเราเป็นสีเอ่อ lemon lemon green นะครับคือแบบ ถูกใจบอสมากอ่ะถูกใจมากอ่ะแล้วก็เราคาดเอ่อเส้นนี้นะครับพวกความเป็นสปอร์ตมากขึ้นเห็นไหมทุกคนนี่มีคาดเส้น และตรงนี้นะครับไฟเราก็ติดเป็นเออเหมือนแบบให้เพิ่มความแบบความมืดความดำมานิดนึงเขาน่าจะเป็นเป็นฟิล์มเหมือนกันแหละทุกคนที่แบบให้ดูเข้มๆนิดนึงได้เข้ากับตัวรถนะครับเพราะว่าความสีดำกับความสีเขียวตัดกันมันแบบมันลงตัวที่สุดแล้วมันเหมือนไม่ใช่ฟิล์มติดรถอ่ะมันเหมือนเราเป็นสีของรถจริงๆอ่ะดูดิความเนียนความอะไรแบบ ติดได้เนียนมากที่เนี่ยโอ้โห ข้างหลังนี่ ข้างหลังเราก็ติดเหมือนกันนะครับเราติดฟิล์มที่นี่เหมือนกันเป็นฟิล์มเอ่อข้างหน้าหกสิบนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ข้างๆหกสิบเหมือนกันอันนี้อันนี้สี่สิบพอครับเพราะว่าปกติหน้าต่างของเทสลามันก็มืดอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนก็สี่สิบนะครับที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน มองตรงนี้เลยมองตรงนี้เลยนี่ครับทุกคน BozzNuster โอ้โห เราไม่รับธรรมดามันต้องมีอะไรหน่อยป่ะครับถ้าเป็นรถเรามันต้องมีลูกเล่นอะไรหน่อยนิดนึงใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวให้พี่ฝากร้านนิดนึงก็ได้ครับ
อ๋อ
ได้ว่าอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
อ๋อได้ครับร้านชื่อร้านเซนแลบนะครับอยู่แถวหทัยราษฎร์ครับตรงข้ามตลาดนาหน่วยครับ
ใครที่อยากจะ wrap รถนะครับก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับเพราะว่าเราเห็นจากตอนแรกเห็นจากรูปรีวิวก็คือแบบเออมันก็สวยแล้วนะพอมาทำจริงๆเฮ้ยประทับใจอ่ะเมื่อกี้เข้ามาคือแบบโหเงาตั้งแต่
ใช่มันเด่นสีนี้แบบเด่นเด่นเด่นมากผมบอกเลยเห็นแบบเห็นแต่ไกลเลย
ขับเออเด่นมาก ใช่
ใช่
ทุกคนเมื่อกี้คือนัดโทรมาแล้วแบบตอนนี้ถึงบ้านแล้วครับทุกคนแล้วถามว่าเราหายไปไหนคือแบบเราแก้ตัวแทบไม่ทันอ่ะก็เลยบอกว่าเออร้านติดฟิล์มเสร็จแล้วก็เลยเออออกมาเอาเลยเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านเลยแล้วกันทุกคน ทุกคนครับคือตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ไปจอดหน้าบ้านเลยอะเราอยู่ข้างๆบ้านก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวไปจอดหน้าบ้านก่อนทุกคน ชิวมาหน้าบ้านแล้ว เดี๋ยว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  นั่นไม่เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารออยู่ในรถนี่แหละ ทุกคนครับคือ ตอนนี้ไม่มีวิแววใครออกมาเลยอะ เราไปกดกิ่งก่อน อยู่ไม่อยู่หรอ เฮ้ยแต่รองเท้ามาแล้วครับ เราเห็นรองเท้าแล้วนัดใส่คู่นี้ไป กดกิ่งก่อน กดกิ่งก่อน เดี๋ยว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 เออเข้าเลยก่อน โอเคโอเค มายังอะ ยังไม่มาเลยอะ ยังไม่ออกมาเลยอะ อุ้ย มายังมายัง มาแล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยเธอ
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรขนาดนั้นตัว
เราไปทำมันใหม่เนี่ย
เฮ้ย อะไร ไม่ชอบหรอเอ้ยตัว
แล้วไม่เห็นบอกไม่เห็นอะไรสักคำหนึ่งเลยแล้วไม่เห็นบอกไม่เห็นอะไรสักคำหนึ่งเลยเป็นอะไรก่อนฮะปรึกษาก่อนไม่ได้หรอ เราไม่บอกสักคำ
เฮ้ย
แต่นี่บอกสักคำไม่เป็นเหรอฮะมันบอกไม่เป็นเหรอ
ไม่ชอบหรอตัว เอ้ยใจเย็นดิเอ้ยเอ้ย
บอกไม่เป็นเหรอคำหนึ่งเนี่ยบอกไม่ได้เหรอเธอมาบอกก่อนสิจะไปเปลี่ยนสีนะบอกว่าจะเอาไปติดฟิล์มไม่ใช่เหรอ
อ้าว ถ้าเขาบอกเธอแบบนี้มันจะสีขัดใจเธอไหมล่ะ วันนี้ก่อนวันนี้ก่อนตัวชอบไหมเนี่ยเอาดีเอาดีโอ้ตัวบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปลอยเดี๋ยวไปลอยเดี๋ยวเดี๋ยวชอบไหม
ไม่เอาจะแกะ
ฮะ
ถูกใจที่สุด
ไรดูสีด้านเนี่ยชอบไม่ใช่เลย
ถูกใจที่สุดในโลกเล
เห็น
ยอ้าวถูกใจมากชอบเลยด้วย
ชอบเลยเหรอ
รู้ได้ไงว่าชอบสีนี้เนี่ยถามจริง
ดูจากรองเท้าอะฮะรองเท้าใคร
ทำไม เอา
รองเท้าใคร รองเท้าใครสีใครเอ่ยนี่เอาไว้
โอ้ดูโยนดิ
เมื่อกี้ทำอะไรก่อนเมื่อกี้ทำอะไรเอ้ยใจเย็นเอ้ย
ตอนตอนแรกโกรธจริงนะ
โกรธจริงเหรอ
โกรธเพราะว่าไม่ยอมบอกสักคำหนึ่งไงไม่ชอบเลยเวลาที่ไม่บอกไม่บอกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ดูดูนี่ก่อนดูอะไรยังเห็นอะไรยังเนี่ย ปิดประตูดิอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม
เฮ้ย เพิ่งเห็น
ขับไปไหนก็
บอสนะเตอร์
อ่ะชอบตรงไหนที่สุดในรถ
ชอบไหนสุดหรอ
ชอบตรงไหนที่สุด
ชอบนี่แล้วกันดิ นี่ BozzNuster
ชอบไหนโทษ
ชอบนี้ละกันนี่อ่ะ อ่าโอเคไหม
โอเคครับเอาโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราปิดคลิปนี้กันนะครับถ้าใครอยากไปแรปรถแบบบอสนะครับก็ตามไปได้นะครับที่เซียนแรปนะครับผมเดี๋ยวยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย